สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้อง ROSÉ แล้วก็น้อง JENNIE น่าจะอยู่ที่อเมริกาเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ หลังจากมีคลิปแล้วก็ภาพหลุดออกมาทางโซเชียลก็ทำเอาเหล่า BLINK คือแตกตื่นกันเลยทีเดียว แล้วถามหาสองสาวที่เหลือ ก็คือพี่ JISOO แล้วก็น้องลิซ่านะคะ ว่าได้ไปด้วยกันไหม ตอนแรกเนี่ยแอดมินก็ยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าภาพแล้วก็คลิปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยเป็นภาพเก่าคลิปเก่าหรือเปล่า แต่ดูจากการใส่แมสแล้วก็บริบทต่างๆ มันมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่ทาง เอ่อ The Hollywood Fix เอามาลงคือภาพจริงคลิปจริงจากปัจจุบัน แต่แน่นอนค่ะว่ามุมกล้องที่ถ่ายสองสาวออกมามันคือปาปารัสซี่ช็อตสุดๆอะและดูเหมือนว่าการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยทาง วาย จี เขาอยากเก็บเป็นความลับด้วยนะคะ จากนั้นค่ะทางร้าน Couture Kid Robertson West Hollywood ก็ได้มาโพสต์รูปหัวใจนะคะ ให้ The Hollywood Fix ทาง ไอ จี พร้อมกันนี้ก็ล่าสุดก็ยังมีการโพสต์ภาพสองสาว แล้วก็แท็กหา ไอ จี น้อง JENNIE กับน้อง ROSÉ ว่าขอบคุณสองสาวที่มาช้อปปิ้งร้าน Baby Shop กับเรานะจ๊ะ ซึ่งนี่น่าจะยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะว่ามันคือเรื่องจริงไม่แกงแน่นอน เพราะไม่งั้นคงไม่แท็กหา ไอ จี ส่วนตัวของศิลปินขนาดนี้นะ แต่สองสาวที่หายไปจากภาพนี่สิคะจะมาด้วยกันไหมก็คือพี่ JISOO กับน้องลิซ่า ถ้ามาด้วยกันเนี่ยก็คือมาทำอะไรที่อเมริกาล่ะ มาถ่ายโปรเจกต์ สี่บวกหนึ่ง หรือเปล่า แต่ถ้าแยกกันมาแล้วแชร์นี่ไปทำอะไรสองคนที่นู่น โอ๊ยตอนนี้มีคำถามในหัวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และตอนนี้หลายคนก็โฟกัสงาน Andam Fashion Award นะคะ ที่ปารีสของน้องลิซ่าด้วยว่าถ้าไม่ให้น้องลิซ่าไปงานนี้เนี่ย วาย จี แกโดนยำแน่ๆอะยังไงเดี๋ยวรอลุ้นข้อมูลที่จะถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะถ้าสองสาวอยู่อเมริกาแล้วจริงๆ แอดว่าน่าจะมีภาพที่ถูกถ่ายอีกหลังจากนี้มาลงทางโซเชียลนะอะยังไงคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ